สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมจากช่อง MYKEY Channel วันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม efootball นะครับ แพ็คที่ทุกคนชาว efootball ใฝ่ฝัน แพ็คแพ็คที่ทุกคนชาว efootball รอคอยนะครับ แพ็คนี้เลยนะครับ ไปดูกันสักหน่อย เดี๋ยวมันจะเป็นการใจร้อนจนเกินไป ตัวที่ทุกคนรอคอย เปาโล มาลดีนี่ แล้วมากับลีลียงตัวตาม สองตัวนี้เป็นแทบจะเรียกได้ว่าเป็นตัวบั๊กของเกมก็ว่าได้นะครับ คลิปนี้เตรียมมาหกพันทองนะ ขอสองตัวเลยได้ไหม ไป ดอกแรกเงียบ สูตรสามสามสามเหมือนเดิมครับ ก็ยังเงียบ เฮ้ย อลองโซ่สูตรสามสามสามเราเมื่อกี้แตกไปหนึ่งตัวแล้ว มาอีก ตัวไหนแค่นั้นเอง ตัวที่ผมอยากได้มันสุดเปาโล มาลดินี่ แล้วก็ตูรามลองลงแบบลองลงมานะครับ ร้อยยี่สิบตัวตำนานตำนานออกสองตัวก็ไม่แย่นะครับ เหลือมอรินี่อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมนึกว่าจะจบตั้งแต่ร้อยสามสิบนั่นเลย ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ เหลือในตู้ ร้อยสิบตัว กดที่เผลอไปนึกว่าจะออกนะครับ ตอนนี้คลังนักเตะ น่าจะเต็มนะ ต้องขออนุญาตไปเคลียร์นักเตะสักครู่นะครับ รอบสุดท้ายนะครับ รอบสุดท้าย ตุลามลงก่อนเลย อลองโซ อาจจะใช้หรือไม่ใช้ต้องดูอีกทีนะครับ แต่ตูรามอ่ะตัวจริงแน่ๆ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดี